วิธีดับกลิ่นในห้องน้ำนะคะ หรือว่าดับกลิ่นในห้องนอนถ้ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ โดยวิธีธรรมชาติกลิ่นจากธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีวิธีนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับบ้านใครที่มีเด็กน้อยนะคะแล้วก็มีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ชอบใช้พวกกลิ่นหอมๆที่มันมีสารเคมีนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ค่ะกลิ่นที่เราว่านี่ก็คือใบเตยค่ะ ใบเตยเนี่ยหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ตามตลาดก็ไม่กี่บาทเนาะ หรือบางบ้านเนี่ยปลูกใบเตยไว้เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดีเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องนำใบเตยเนี่ยไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เพื่อนๆรู้หรือไม่คะ นอกจากใบเตยจะกลิ่นหอมช่วยดับกลิ่นได้แล้วเนี่ย แมลงสาบยังกลัวกลิ่นของใบเตยอีกด้วยนะคะ เนื่องด้วยพวกแมลงสาบเนี่ยเขาหายใจทางผิวหนังค่ะ แล้วกลิ่นใบเตยเนี่ยจะช่วยไปอุดรูหายใจทางผิวหนังทำให้เขาไม่ชอบกลิ่นพวกนี้นะคะ ถ้าได้กลิ่นใบเตยเขาจะหนีหายทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อเราล้างน้ำใบเตยทำความสะอาดเราก็นำใบเตยไปสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ก็นำมาหั่นได้เลยค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นขนาดเล็กหรือว่าชิ้นขนาดใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ ยิ่งหั่นชิ้นขนาดเล็กๆนะคะ ฝอยๆนะกลิ่นใบเตยจะยิ่งออกแรงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เลจะหั่นกลิ่นขนาดนี้กำลังพอดีเนาะ แค่เลว่าชิ้นเล็กไปฝอยไปเนี่ยกลิ่นมันจะแรงไปนะคะ ตัวช่วยของเราอีกหนึ่งก็คือผ้าขาวบางนะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่าผ้ามุ้งสีขาวเนาะค่ะ ก็คลี่ผ้ามุ้งหรือว่าผ้าขาวบางออกให้เรียบร้อย และนำใบเตยใส่ลงไปได้เลยนะคะ ขนาดและปริมาณแค่เลไม่มีให้เป๊ะนะคะ เอาได้เลยค่ะว่าชอบมากชอบน้อยอย่างไรก็จัดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อใส่ในผ้าขาวบางได้แบบนี้แล้วก็ทำการม้วนให้เป็นลูกประคบแบบนี้นะคะ ค่อยๆม้วนค่ะ เมื่อม้วนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ยางวงนะคะ ผูกอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เพราะว่าเพื่อเอาไปแขวนไว้ในห้องน้ำนะคะ หรือว่าแขวนไว้ในที่นอนค่ะทำแบบนี้นะคะ เมื่อใบเตยแห้ง 1 อาทิตย์ก็สามารถเปลี่ยนได้ 1 ครั้งค่ะ ไม่เสียเงินแพงๆซื้อพวกกลิ่นหอมๆที่มีสารเคมีด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้แค่เลจะนำไปไว้ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ไว้ในห้องนอนเนาะ แค่เลจะทำทั้งหมด 2 อัน เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยมีต้นใบเตยไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ถ้าหากว่าไปซื้อตลาดเนี่ย 10 บาทเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้กำใหญ่มากๆเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาวางไว้หน้าทีวีหน้าโทรทัศน์ในห้องนอนนะคะ ช่วยดับกลิ่นได้ดี ย้ำอีกรอบ 1 อาทิตย์เปลี่ยนครั้งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อีกอันหนึ่งค่ะที่แค่เลยทำเพิ่มก็จะเอาไว้ในห้องน้ำก็ช่วยดับกลิ่นในห้องน้ำได้ดี ได้กลิ่นใบเตยหอมๆค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ